สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันที่ 5 มกราคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ พัลลภ พันทักษิณ กลายเป็นหนังคนละม้วนไปซะงั้น วานซืนพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีบอกว่า ผมก็โทรศัพท์ไปหาหมอชลน่านในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าพรรค และเคยมีบุญคุณกันมา ผมเคยช่วยเหลือชีวิตเขาจากผู้มีอิทธิพลในจังหวัดน่านจะเก็บเขา ผมก็ชวนลูกน้อง 3-4 คนไปช่วย ไปเคลียร์ให้จนจบ หลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นสสยกทีม ทำให้ตอนแรกถามเหตุผลเรื่องปลดเขาก็อึกอักไม่ยอมบอกแต่ตอนหลังก็คาดคั้นไปเขาถึงบอกว่าทักษิณให้ปลดออก แต่ถามว่าผมทำผิดเรื่องอะไรเขาก็ไม่ตอบ วานนี้ชลน่านศรีแก้วพูดอีกอย่าง การกล่าวอ้างว่ามีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับผม โดยระบุถึงบุคคลภายนอกมาสั่งการให้ปลดจากการเป็นสมาชิกพรรคนั้น ข้อเท็จจริงทั้งหมดได้ยืนยันแล้วว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นการจะไปอ้างถึงคนแดนไกลหรือบุคคลภายนอกมาสั่งปลดจึงเป็นไปไม่ได้ ต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดกล่าวเท็จ พระยี่ห้อพัลลภบันทึกการสนทนาไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าไม่ งานนี้กำตดครับ แต่เอาจริงๆหมอชลน่านเป็นหุ่นเชิดทักษิณนั่นแหละครับ เหมือนสมัครสุนทรเวช ยงยุทธวิชัยดิษฐสมพงษ์อมรวิวัฒน์ที่ไม่มีอำนาจตัดสินใจทางการเมืองอยู่ในมือจริงๆ ต้องรอสัญญาณจากดูไบ ที่จริงพิสูจน์ได้ไม่ยาก เพราะทุกครั้งที่มีปัญหาความขัดแย้งในพรรคเพื่อไทยแต่ละกวนก็ยกพวกไปดูไบให้นายใหญ่ตัดสิน ลองถามเจ๊หน่อยดูสิครับ ขนาดบินไปถึงดูไบสุดท้ายต้องเก็บข้าวของออกไปตั้งพรรคไทยสร้างไทย ว่ากันว่าการตัดสินใจที่ดูไบถือเป็นคำสั่งเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ผูกพันลูกพรรคทุกคนไม่มีใครละเมิดได้ มีคำชี้แจงของหมอชลน่านอยู่ข้อหนึ่งฟังแล้วรู้สึกตะหงิดตะหงิดคือที่บอกว่า พลเอกพัลลภอ้างว่าได้ช่วยเหลือดูแลผมมาตลอดนั้นยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะในการเลือกตั้งปี 2562 ที่ได้รับความเมตตาจากท่าน ทำให้นึกถึงสมัยที่พลเอกพัลลภทำงานเลือกตั้งให้บิ๊กจิ๋วในพรรคความหวังใหม่ ไม่มีใครถนัดงานใต้ดินเท่าพลเอกพัลลภ แต่พลเอกพัลลภจะช่วยหมอชลน่านแบบไหนนั้นไม่ทราบ รู้แต่ว่านึกถึงพลเอกพัลลภให้นึกถึงงานใต้ดิน ส่วนทักษิณก็ตามฟอร์มงานนี้ต้องปัดให้พ้นตัวเพราะเดิมพันคือยุบพรรคเพื่อไทย ทักษิณยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำกิจกรรมของพรรคเพื่อไทย เพียงแต่พูดคุยกันในฐานะคุ้นเคยรู้จักในเรื่องทั่วๆไปถ้าจริงก็หมาออกลูกเป็นลิง พฤติกรรมของทักษิณไม่ได้เป็นแบบนั้นเอาแค่เรื่องจับยัดยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็ประจานให้เห็นแล้วว่า อำนาจการตัดสินใจที่แท้จริงของพรรคเพื่อไทยอยู่ที่ใคร หรือเอาแพทองธารชินวัตร มาเป็นประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย นั่งจอเอาไว้เพื่อส่งรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ถามหน่อยใครจะกล้าทำ ถ้าทักษิณไม่สั่ง หรือแม้กระทั่งสำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทยเลขที่ 1770 ถนนเพชรบุรีตัดใหม่อาคาร OAI Tower เป็นของใครไม่ทราบแต่บริษัทตระกูล OAI คืออาณาจักรของแพทองธารชินวัตร โดยหากดูจากบริบทแวดล้อมทั้งหมดพรรคเพื่อไทยคือพรรคของตระกูลชินวัตร ตระกูลชินวัตรใครใหญ่ล่ะโอ๊คพานทองแท้เหรอ ทุกอย่างมีคำตอบในตัวหมด ฉะนั้นเลิกโกหกเถอะครับว่าทักษิณไม่ได้แทรกแซง แค่รอหลักฐานยืนยัน กรณีพลเอกพัลลภอาจจะจบแบบไม่มีอะไรเพราะเจ้าตัวไม่ประสงค์ถึงขั้นยุบเพื่อไทยเป็นเรื่องของคนแก่ขี้น้อยใจมันก็เท่านั้น มันก็เหมือนกรณีพลเอกพัลลภทำงานใต้ดินให้ทักษิณนั่นแหละครับ ถ้าวงในไม่พูดคนนอกก็ไม่รู้ สุดท้ายมันอาจอยู่ที่ผลประโยชน์ถ้าวินวินทุกคนก็เงียบ นี่แหละครับนักการเมือง ไปฟังคุณหมอพูดกันบ้างดีกว่าอย่างน้อยก็ได้ประโยชน์กับชีวิตประชาชนมากกว่า คุณหมอมนูญ ลีชเวงวงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธให้ความรู้ผ่าน Facebook หมอมนูญ ลีชเวงวงศ์ FC น่าสนใจครับ ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 2 ปี หลังวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะก้าวกระโดดหลายหมื่นคนแต่ละวันในไม่ช้าแต่คนไทยไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจมากเกินไป เชื้อไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์โอมิครอน มีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปจากเดิมมาก ปรับตัวเองให้เข้ากับคนได้ดียิ่งขึ้นแพร่จากคนสู่คนง่ายขึ้น ลดระยะฟักตัวและเปลี่ยนจากการก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจอักเสบทั้งส่วนบนและส่วนล่างรุนแรงเฉียบพลัน กลายเป็นเชื้อโคโรนาไวรัสที่ทำให้เกิดหวัดเล็กน้อยธรรมดาไม่รุนแรง เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนไม่ค่อยลงปอดเหมือนกับเชื้อโคโรนาไวรัสที่เรารู้จักกันมานานอย่างน้อย 50 ปีแล้วได้แก่ Human Coronavirus 229E Human Coronavirus NL63 Human Coronavirus OC43 และ Human Coronavirus HKU1 เชื้อโคโรนาไวรัสดั้งเดิม 4 ชนิดนี้ก่อให้เกิดโรคหวัดธรรมดาในเด็กเป็นเองหายเอง ส่วนผู้ใหญ่มักไม่ติดเชื้อนี้เพราะมีภูมิต้านทานตามธรรมชาติ เนื่องจากเกือบทุกคนเคยติดเชื้อนี้มาแล้วสมัยเป็นเด็กถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีวัคซีนป้องกันเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ดั้งเดิม หลังการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนครั้งใหญ่นี้เชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือเคยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดิมมาก่อน จะได้รับเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนไม่ช้าก็เร็วเกิดภูมิคุ้มกันหมู่หวังว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 คงจะจบสักที อนาคต เราคงไม่ต้องมาฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 เข็ม 4 กันอีกเพราะเราทุกคนได้รับเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเปรียบเสมือนวัคซีนธรรมชาติชนิดตัวเป็นอ่อนฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าวัคซีนทุกชนิดที่มีในปัจจุบัน อนาคตของบริษัทผลิตวัคซีนต่อต้านไวรัสโควิด -19 คงไม่รุ่งเหมือนช่วงที่ผ่านมา อ่านแล้วสบายใจขึ้นเยอะ ป่วยแล้วสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้จริงคงต้องยอม แต่ก็มีนักไวรัสวิทยาแย้งว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆทำไมไม่เร่งแยกเชื้อโอมิครอนมาฉีดให้ประชาชน ถ้าวัคซีนธรรมชาติตัวนั้นยังคงทำให้คนเสียชีวิตได้ เข้า ICU ได้และที่สำคัญมีอาการลองโควิดได้ไม่นิยามสิ่งนั้นว่าวัคซีน ชาวบ้านตาดำๆอย่างเราฟังไปงงไป แต่อยากให้เสพข่าวสารจากหลายๆทาง อเมริกายุโรปบางประเทศเช่นฝรั่งเศสเริ่มปล่อยให้ติด ออสเตรเลียเดินหน้าแผนเปิดประเทศขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลังมีความชัดเจนว่าโอมิครอนเป็นสายพันธุ์ที่มีความรุนแรงน้อยกว่าเดิม แม้จะมีตัวเลขการติดเชื้อและเข้าโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอยู่ในขณะนี้ ผลการศึกษาล่าสุดจากแอฟริกาใต้แสดงให้เห็นว่าคนที่ได้ติดเชื้อโอมิครอนแล้วจะมีภูมิคุ้มกันต่อเดลต้าได้ในระดับสูงมาก ถือเป็นข่าวดีเพราะเดลต้ามีความรุนแรงของเชื้อมากกว่าหลายเท่าตัว ซึ่งแน่นอนว่าถ้าโอมิครอนยึดโลกได้สำเร็จมนุษย์จะปลอดภัยขึ้น อย่างน้อยก็ปลอดภัยกว่ามีนักการเมืองเลวเป็นไหนๆ Silapachai เดลี่ เรามีบทความดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ